สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ 13 ธันวาคม 2567 ขอเป็นสูตรปักหลักนะครับ หลักร้อย10บนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง วันที่ผ่านมานะครับก็ยังเจาะไม่เข้านะครับสำหรับสูตรปักหลัก เข้ามาสูตรเดียวนะครับปักหลักร้อย4ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ 13 ธันวาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มที่หลักร้อย3ตัวนะครับ เป็นสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวด ปักหลักร้อย3ตัว ได้เลข7เลข0เลข2ต่อที่หลักร้อย4ตัวนะครับอันนี้สูตรเก่าเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา หัวล่าสุดคำนวณมา3590นะครับ เข้าเลข3ปักหลักร้อย4ตัว5712สรุปหลักร้อยนะครับ3ตัวได้702 4ตัว5712 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา1งวด มีเลข2กับเลข7นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ต่อที่10บนนะครับ10บน3ตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับ ปักหลัก10บน3ตัว ได้เลข5เลข2เลข4 10บน4ตัวสูตรใหม่เข้ามา6งวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลัก10บน4ตัว3 4 5 1สรุปนะครับ10บน3ตัวได้5 2 4 4ตัว3 4 5 1มีเลข4นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ตัวต่อมาก็เป็นเลข5นะครับที่เหมือนกัน สูตรต่อไปหน่วยบน3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักหน่วยบน3ตัว468ต่อไปเป็นหน่วยบน4ตัวนะครับสูตรใหม่เข้ามา6งวด ปักหลักหน่วยบน4ตัว8 9 5 6หลักหน่วยบนนะครับ3ตัวได้4 6 8 4ตัว8 9 5 6มีเลข6กับเลข8นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ก็จับคู่กันนะครับได้2ตัวบนด้วยกัน4ชุด4 6 4 8 5 6แล้วก็58ต่อที่10ล่างนะครับ10ล่าง3ตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามา5งวดนะครับสูตรนี้ หลัก10ล่าง3ตัว8 9 5 10ล่าง4ตัวสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเข้ามา6งวด10ล่าง4ตัว2 4 5 9สรุป10ล่าง3ตัว8 9 5 4ตัว2 4 5 9มีเลข5กับเลข9นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร 2ตัวล่างตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกัน4ชุดนะครับ52 57 92แล้วก็97ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับใครชอบน้อยชุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไปได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ